อยากถ่ายแบบว่าแยกร่างแบบนี้ได้ใช่ไหม
เฮ้ยทำยังไงวะอยากทำไงทำให้ดูหน่อยดิ
มาเดี๋ยวพาไปดูกันเคล็ดลับง่ายๆ
โอ้ทำไมมันเก่งเงี้ยอัจฉริยะเนี่ย
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยครับ Nanlite FS60B ทำไมต้องใช้ Nanlite ใช่ไหมครับจริงๆไม่ใช้ไฟก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้ไฟครับเราจะได้คุมแสงทั้งห้องนี้ให้แบบเท่ากันหมดแต่ถ้าเราใช้แสงธรรมชาติอะบางที อากาศแบบว่าไม่ดีบ้างบางทีเมฆมาบังแสงบ้างบางทีแดดจ้าบ้างทำให้แสงในห้องเปลี่ยนเราจะทำโพสต์ยากครับทีนี้มาเพื่อนเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการถ่าย วิธีการถ่ายก็นี่ครับ อันดับแรกของเราก็ไม่ได้ advance เลยมากนะเราใช้ขาตั้งกล้องตั้งนิ่งๆเลยเพื่อล็อกเฟรมไว้ ให้อยู่นิ่งๆถ่ายตัวเอกเสร็จแล้วนะก็ไปถ่ายตัวหลักต่อ นะไม่ต้องผูกแล้วนะใครนี่ก็ไปถ่ายตัวหลักต่อ
เฮ้ยทำยังไงวะ อยากทำไงทำให้ดูหน่อยดิ โอ้ทำไมมันเก่งเงี้ยอัจฉริยะเนี่ย ขั้นตอนที่เสร็จแล้วอะ ถ่ายตัวที่สองเสร็จแล้วทำไงต่อ โอ้ คราวนี้ครับเราถ่ายครบกัน2ตัวเลยใช่ไหมครับที่หน้าที่หลักก็คือหน้าที่ของ editor ครับไปทำโพสกันครับ เห็นเนี้ย
โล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  ทดสอบไม่ติดไหม อันดับแรกก็คือ เราต้องรู้จักฟุตก่อน อันดับแรกก็ดูฟุต ให้หมด แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการแบ่ง part พูด ของตัวละคร ให้เป็นแต่ละประโยค อันนี้ก็คือการแบ่ง part แล้วก็มีการฟังว่าท่อนไหนติดขัดบ้าง ก็ให้คัดออกได้ตามปกติเลย เพราะว่าอันนี้เราถ่ายไว้2กล้อง เอามาสลับกันได้ พอคัด เสียงที่ ตะกุกตะกักออกเสร็จแล้วก็ มาถึงฟุตที่กำลังลุกและกำลังจะไปถ่ายตัวละครรองตัวที่สอง แล้วก็คัดจังหวะที่ลุกขึ้นออก แล้วก็ คัด ตอนกำลังจะนั่ง เพื่อให้ดูเหมือนว่า กำลังนั่งคุยอยู่กันทั้งคู่ นี่พอคัด ไดอะล็อกของตัวละครที่สองได้แล้วก็เอาไปวางทับกับหัวฟุตที่เรา คัดไว้ตั้งแต่แรก สิ่งที่สำคัญเลยของคลิปนี้ก็คือการ crop ก็จะเป็น อันนี้คือโปรแกรม Davinci ตัว crop ก็จะอยู่ที่ มุมล่างซ้ายของจอ Preview crop ไว้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าเราวางกล้องไว้นิ่งๆตั้งนิ่งแล้วเพราะฉะนั้น background มันก็จะเหมือนเดิมเราแค่ crop วิดีโอเข้ามาอีกครึ่งหนึ่ง มันเลยทำให้ดูเหมือนว่ามีคนสองคนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน บางคนตัดใน Davinci อาจจะไม่ถนัดคราวนี้เราก็จะมี การ crop ให้ดูในโปรแกรม Final Cut อีกที่หนึ่ง ขั้นแรกก็ทำเหมือนกับ ก่อนหน้าที่เราทำมาเลยก็คือ คัด dialogue ก่อนแบ่ง part พูดของทั้งตัวละครที่หนึ่งแล้วก็ตัวละครที่สอง แล้วก็คัด ท่อน ที่พูดตะกุกตะกักออก นี่แล้วก็ คัดจังหวะลุกออกด้วย พอได้จังหวะ นั่งของตัวละครที่สองแล้วเราก็ลากไปปิดทับ หัวฟุตเหมือนเดิมต้นฟุต แล้วก็หาปุ่ม crop ปุ่ม crop ก็จะอยู่ที่มุมล่างซ้ายของตัว preview เหมือน Davinci เลย แล้วก็ crop เข้ามาครึ่งหนึ่ง ของเฟรม เสร็จแล้ว